เลี้ยงลูกด้วยนมแม่กับเลี้ยงลูกด้วยนมผงมันแตกต่างกันยังไงคะแล้วคุณหมอมีคำแนะนำยังไงบ้างต้องตอบอย่างนี้เลยค่ะ 100% เลยนะคะนมแม่เนี่ยดีที่สุดในโลกแล้วจริงๆค่ะและเป็นตัวตั้งต้นนะคะที่ทำให้นมผสมทุกยี่ห้อพยายามที่จะทำเลียนแบบให้ใกล้เคียงกับนมแม่มากที่สุดค่ะดังนั้นการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะคะดีสุดๆเลยนะคะแต่หากว่านะคะเราไม่สามารถที่จะผลิตตัวน้ำนมได้นะคะหรือว่าคุณแม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปทำงานแล้วไม่สามารถที่จะเตรียมน้ำนมไว้ให้ลูกได้นะคะการใช้นมผสมนะคะก็ไม่ใช่เรื่องผิดเช่นกันค่ะ การที่แม่นะคะได้ให้นมแม่เนี่ยอันดับแรกสิ่งที่ลูกจะได้นะคะก็คือภูมิคุ้มกันตามธรรมชาตินะคะแล้วก็เป็นโปรตีนที่ย่อยง่ายนะคะลดโอกาสเรื่องของการเกิดท้องผูกและการแพ้นมวัวด้วยค่ะและนอกจากนี้นะคะยังช่วยให้คุณแม่นะคะสะดวกมากขึ้นเพราะว่าเปิดเต้าสามารถให้นมลูกได้เลยไม่ต้องมาคอยล้างขวดนมนึ่งขวดนมนะคะแล้วก็ลดโอกาสเรื่องของการเกิดการปนเปื้อนและท้องเสียอีกด้วยแถมยังประหยัดเงินให้คุณแม่นะคะคำนวณคร่าวๆนะคะ2 ปีเนี่ยเรียกว่าประหยัดไปเกือบหลักแสนบาทกันเลยทีเดียวค่ะส่วนสำหรับนมผสมนะคะกรณีถ้าเกิดเราไม่มีนมแม่จริงๆปัจจุบันนะคะก็มีการพยายามทำให้ใกล้เคียงกับนมแม่มากๆค่ะสุดท้ายค่ะเลี้ยงด้วยอะไรก็ได้นะคะแต่นมแม่ดีที่สุดจริงๆค่ะ
Dodolove.